กากิคาบอยมาให้โชคแม่หน่อยเร็ววันนี้วันที่16แล้วให้โชคแล้วนะคะ มาเร็วเร็วเร็วให้โชคแม่หน่อย นี่ เลขเด็ดอยู่ในนี้ เลขเด็ดอยู่ในนี้เลือกให้แม่หน่อยอ่ะเลือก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  นี่ เลขเด็ดของ อันนี้ดูนะคะ คากิจะเลือกตัวไหนอันนี้เป็นแค่แนวทาง <laughs> ปกติก็ไม่ได้ค่อยเล่น นะคะอ่ะเลือกมาคาบอยจะเลือก ม้วนไหน คากิเลือกม้วนไหนคาบมาเลยลูก ปากคาบมาเลย อ้าวไปแล้ว คากิเอามา เอาม้วนมาม้วนมา คาบมาให้แม่เร็ว คาบอย คาบอยเลือกตัวไหน เลือกแล้ว นั่นคากิเลือกม้วนนั้น ส่วนคาบอย คาบอยเลือกม้วนไหน คาบอยเลือกแล้ว คากิทำ คาบอยเลือกแล้วนะ ดูสิคาบอยเลือกม้วนนี้ คากิก็เลือกม้วนนั้น เลขอะไรเอ่ย ดูสิ คาบอยเลือกเลข2พี่น้อง2นะคะ เลือกอีกแล้ว คาบอยเลือกอีกแล้ว ไหนไหนคาบอยเอามาให้แม่ คาบอยเอามาให้แม่ ลุ้นลุ้นคาบอยจะให้เลขอะไร พอแล้วคาบอย พอแล้วพอแล้ว0เลข0คาบอยเลือกอีกแล้ว ไหน คาบอยเอามาให้แม่ เร็ว คาบอย มามามา คาบมาคาบมา มามา มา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  เล่นใหญ่เลย ถอด เฮ้ยคากิ เล่น ดูสิมาดู ดูสิเลขที่คาร์บอยเลือกอีกเลขหนึ่งคืออะไร เลขอะไรเนี่ย เลข9เลข9พ่อใหญ่ เลข9นะคะ9209คากิฮะ คากิเลือกอีกแล้ว9นะคะ พอแล้ว จะให้แม่รางวัลที่หนึ่งเหรอเอาหกหมายเลขไปเลยเหรอฮะ เนาะ พอแล้วไหม จะให้แม่รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ ตอนนี้เป็นของคากิ คากิเลือกมาสองเลข ดูสิ ของคากิให้เลขหนึ่ง คากิให้เลขหนึ่งนะคะ คาบอยจบแล้วคากิให้เลข อะไรคะ พอแล้วพอแล้ว คากิให้เลข7นะคะ7กับ1เออ พอแล้วไหมพอแล้วไหมพอแล้ว แล้วก็อีกเลขหนึ่ง โอ้ต้องมุดไป ต้องมุดเข้าไปข้างใน เพื่อที่จะไปเอาม้วนกระดาษ คากิก็ให้ อีกเลขหนึ่งเลข6โอ้1 7 6นะคะ โอเคจบแล้วพอแล้ว
วันนี้จะฝันดีจังเลย ขอมานอนบนเตียง